อ๋อรู้สึกจริงๆใจฟูมากครับขอบคุณครับเจอกันอีก
ถ้ามีโอกาสจะแบบนี้ค่ะขอบคุณที่มาวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
รวมภาพบรรยากาศบางส่วน พี่จองคัลแลนนำทีม เปิดตัว Galaxy S25 Series ในวันนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็คือวันที่ 30 มกราคม 2568 นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจัดขึ้นที่วันแบงคอกนะคะ และอยากจะบอกว่า ซัมซุงไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ ทำถึงทุกงานค่ะ งานนี้ก็ทำถึงค่ะ จับคัลแลนพี่จองนะคะ เปลี่ยนโฉมนะคะทุกคนค่ะ หล่อสุดเท่ในชุดยีนนะคะ พี่จองอยู่ในชุดยีนสีฟ้าค่ะ คัลแลนอยู่ในชุดยีนสีน้ำเงินเข้มนะคะ หล่อเท่สุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ทั้งคัลแลนและก็พี่จองมาถึงไล่เลี่ยกันนะคะ มาในชุดสบายๆค่ะทุกคน หลังจากที่คัลแลนลงจากรถแล้วก็เห็นด้อมใจฟูมารอนะคะ ก็มีการทักทายซึ่งอ่านจากปากแล้วน่าจะเป็นสวัสดีครับนะคะทุกคน แล้วก็พี่จองมาพร้อมกับพี่นัทค่ะทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะ พี่นัทได้เซลฟี่กับน้องวูจินก็คือหลานของพี่จองนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะงานครั้งนี้นะคะ น้องวูจินมาด้วยหรือเปล่านะ มาให้กำลังใจคุณน้าด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะทุกคนค่ะ คัลแลนของแท้ต้องมีสะดุดค่ะทุกคน แต่เอ๊ะวันนี้ยังไม่เห็นพี่จองสะดุดนะคะ เพราะว่าปกติแล้วพี่จองก็จะสะดุดเกือบทุกงานนะคะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นความน่ารักของทั้งคัลแลนและก็พี่จองค่ะ สะดุดยังไงก็หล่อและก็เท่นะคะทุกคน แต่ที่น่าประทับใจก็น่าจะเป็นด้อมใจฟูที่ตะโกนให้กำลังใจบอกว่าเดินให้ดูด้วย คือน่ารักมาก บรรยากาศระหว่างทางที่เดินไปขึ้นเวทีนะคะ ก็จะมีด้อมใจฟูมารอนะคะ ทุกคนค่ะ ทั้งคัลแลนพี่จองก็ทักทายแบบทั่วถึงสุดๆไปเลย พี่จองของเราก็ไม่ลืมที่จะท้าทายระบบด้อมใจฟูนะคะ ส่งจุ๊บไปหนึ่งทีค่ะ ระหว่างรอหลังเวทีนะคะ ก็จะมีการรับบรีฟว่าออกไปแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ทุกคนและความน่ารักของทั้งคัลแลนพี่จองค่ะ เมื่อเห็นด้อมใจฟูนะคะ ก็จะทักทายตลอดเลยค่ะ ใครเรียกก็หันโบกมือทักทายนะคะ ก็คือว่าเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟตลอดค่ะ เสิร์ฟอย่างเต็มที่ค่ะ รับรองว่าใครที่ได้ไปน่าจะประทับใจและใจฟูกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ
ส่งเสียงดังๆต้อนรับพี่จองคัลแลน
พลังแห่งด้อมใจฟูค่ะทุกคนเสียงดังมากเสียงกรี๊ดดังสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ และบนเวทีนะคะคัลแลนกับพี่จองก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ งานนี้ก็มีการเล่นเกมกันด้วยนะคะทุกคน
ทุกคนชื่นเราครับ ทุกคน รู้สึกจริงๆใจฟูมากครับขอบคุณครับเจอกันอีกครับ
พี่จองครับและทุกคนนะส่ง
ยังเขินอยู่และเขินต่อสำหรับทั้งคัลแลนและพี่จองนะคะ เมื่อมีด้อมใจฟูตะโกนขึ้นไปบนเวทีว่าหล่อมากนะคะ อาการเขินก็ประมาณนี้ละค่ะ
เท่ๆหน่อยเท่
เท่ๆ อู้เท่อยู่แล้ว โอเค กลับข้างครับ หันหลังครับ ต้องเห็นเรา
เท่ๆหน่อยเท่ๆ
เท่ๆ อู้เท่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนเวทีเล็กๆน้อยๆกันนะคะ นอกจากมีการโพสท่าถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็ยังมีการเล่นเกมกับด้อมใจฟูด้วยค่ะทุกคน ความฮาก็บังเกิดตอนเล่นเกมนี้ล่ะค่ะ
ผมชื่อ คัลแลนมากับโบมากับทิพย์มากับหวาน
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย และทุกคนครับโอครับ
โบครับ
โอครับ
โบครับ
ผมชื่อมันเขาไม่ได้ชื่อโบ เอาใหม่คัลแลนครับ คัลแลนครับ ผมชื่อคัลแลนมากับโบกับทิพย์กับวัน
ผมชื่อ คัลแลนมากับโบมากับทิพย์มากับวัน
อ่ะ ตบมือหน่อยตบมือหน่อย และทุกคน ยูหู
มุดนีลินาดูยู
ตบมือหน่อย ท่อนแรกใจหายเลย หน้าดู ยูหู
มุดนีลินาดูยู
ตบมือหน่อย ท่อนแรกใจหายเลย นี่ดีมากฮะ หน้าต้องมีแบบว่า คนสุดท้ายต้องปากจูนะครับ รองสุดท้ายยิ้มหยีตานะฮะหาให้เจอครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนน้องอูจินมาให้กำลังใจน้าจองศักดิ์จริงๆด้วยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับงานซัมซุงในวันนี้นะคะ นอกจากมีในช่วงบ่ายแล้วก็ยังมีปาร์ตี้นะคะ ในช่วงกลางคืนด้วยค่ะทุกคนค่ะ แล้วยังไงแอดจะเอามาอัปเดตให้ด้อมใจฟูได้รับชมกันอีกครั้งค่ะ
ครับอยากกรี๊ดกรี๊ดออกมาแล้วส่งเสียงกับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีล่ามด้วยนี่ฮะใช่ไหมครับ